สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกอันหนึ่งที่เราได้มานะครับ
ค่ะ เป็นเหมือนข้อความที่วางไว้เล่าเรื่องราวในหนึ่งวัน ของคนที่เราจะเรียกว่าพี่เสือก็แล้วกันนะคะ
ใช่ครับ อยู่แถวซอยสวนสยาม 16 หลักๆ ก็เป็นเรื่องอาหารการกิน การเดินสำรวจแถวนั้น
อือหือ ภารกิจเราวันนี้ก็คือ จะมาดูรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้แหละค่ะ ว่ามันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับวิถีชีวิต ค่าครองชีพ หรือแบบสีสันในชุมชนนั้น
เปิดมานี่ก็น่าสนใจเลยนะ คือพี่เสือเขาสั่งพิซซ่าฮาวายเยียนเฟรนช์ฟรายโค้กผ่านแอป Delivery
ๆ อ๋อ สั่งแอป
ใช่ครับ ใช้คูปองด้วยนะ รวมๆแล้วจ่ายไป 203 บาท ก็สะดวกดีตามยุคสมัยเขาละ
อืม ก็เป็นวิถีคนเมืองทั่วไปเนอะ สั่งออนไลน์
แต่ในวันเดียวกันเลยนะ เดินสำรวจในซอยไปเจอร้านกาแฟโบราณแก้วละ
อ่ะ
20 บาทเอง
โอ้โห 20 บาทเองเหรอคะ
ครับผม มันแบบคนละเรื่องกับสั่งแอปเลย
จริงด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องคือกินกะเพราหมูสับไข่ดาว
อืม อันนี้ก็เด็ด
ราคา 46 บาท แต่ที่สะดุดตามากๆ คือไข่ดาวค่ะ ราคาแค่ 6 บาท
6 บาท นี่ผมอ่านตอนแรกยังตกใจเลย คือพี่เสือเขาจดไว้เลยว่าปกติเจอแต่ 10 บาท
ใช่ค่ะ แสดงว่าราคานี้มันแบบพิเศษจริง ๆ เนอะ
จริงครับ แล้วที่พีคกว่านั้นอีกนะ เดินกลับบ้านอยู่ดีๆ
ค่ะ
มีคนไม่รู้จักเอาขนมจีนน้ำเงี้ยวมาให้ฟรีๆเลย
ฮะ ฟรีเลยเหรอคะ
ครับฟรีๆเลย โหอะไรจะขนาดนั้น
ไม่น่าเชื่อเลยน้ำใจดีมาก
ขณะเดียวกันก็มีบันทึกสั้นๆ ถึงอีกคน หมีน้อย
ๆ อ๋อหมีน้อย
ใช่ ไปกินส้มตำมีตำป่าใส่ขนมจีน ไส้ทอด คอหมูย่างอะไรแบบนี้
อืม เป็นอีกมุมหนึ่งของการกิน
คำถามคือ ไอ้รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ พวกเนี้ยมันกระซิบอะไรบอกเราอยู่บ้างครับเนี่ย
ค่ะ อย่างแรกที่เห็นชัดๆ เลยนะคะ คือการใช้ชีวิตที่มันผสมผสานกันมากเลย พี่เสือเขาใช้แอป Line Man สั่งอาหารแบรนด์ใหญ่มีโปรโมชั่น อันนี้ก็คือวิถีคนเมืองยุคใหม่จริง
ครับผม ก็สะดวกสบายไป
ๆ แต่ในขณะเดียวกันการที่เขายังเดินเท้าสำรวจซอย เจอร้านกาแฟชาวบ้านราคาถูก ร้านตามสั่งข้างทางเนี่ย มันก็บอกว่าเขายังเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นมากๆอยู่
อ๋อ คือไม่ได้พึ่งแอปอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ได้พึ่งแอปอย่างเดียว เหมือนบางทีเราก็เป็นเนาะอยากเดินดูหน้าร้านเองบ้างเผื่อเจออะไรดีๆ ที่ในแอปไม่มี
จริงด้วยครับ แล้วประเด็นเรื่องราคาไข่ดาว6 บาทนี่แหละครับ มันน่าสนใจนะ ไม่ใช่แค่ว่าถูก
ใช่ค่ะ การที่พี่เสือเขาสังเกตแล้วก็จดไว้เนี่ยมันชี้ว่าราคา 10 บาท คือเหมือนเป็นมาตรฐานในใจเขาไปแล้ว การเจอ 6 บาทมันก็เลยเป็นเรื่องแบบ เอ๊ะ น่าค้นหา
คือมันต่างกันแค่ 4 บาทเองนะ แต่ทำไมมันรู้สึกต่างเยอะก็ไม่รู้ ปกติเราเจอ 10 บาท 15 บาทก็มี
อืม
แล้ว 6 บาทนี่มันบอกอะไรได้บ้างครับ นอกจากว่าถูกกว่าที่อื่น
มันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้อะไรหลาย ๆ อย่างได้เลยนะคะ คืออาจจะเพราะว่าการแข่งขันในซอยนั้นสูงมาก ร้านค้าต้องพยายามกดราคาแข่งกัน
อ๋อ เป็นไปได้
หรือว่าคุณป้าเจ้าของร้านอาจจะมีแหล่งซื้อไข่ที่ต้นทุนถูกกว่าร้านทั่วไปมาก ๆ ก็ได้ หรืออาจจะเป็นกลยุทธ์ของร้านเลยที่อยากให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย ร้านนี้คุ้มค่าสุด ๆ มากินบ่อย ๆ นะ อะไรแบบนี้
อืม เข้าใจเลย
มันเป็นเหมือนตัวชี้วัดเศรษฐกิจเล็ก ๆ ในพื้นที่นั้นๆ ที่น่าสนใจมากว่าทำไมเขาถึงตั้งราคาแบบนี้ได้
แล้วเรื่องปฏิสัมพันธ์ล่ะครับ ทั้งการที่พี่เสือเขาไปขอเบอร์ร้านตามสั่งไว้โทรสั่งเอง หรือการได้รับขนมจีนน้ำเงี้ยวฟรีๆจากคนที่ไม่รู้จักเลยเนี่ย โหได้ฟรีนี่คือสุดยอดเลยนะ เดี๋ยวนี้หาไม่ง่ายนะในกรุงเทพแบบนี้
ใช่เลยค่ะ การขอเบอร์โทรศัพท์ร้านเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์โดยตรงกับร้านค้าเลย ไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่างแอป
อ่าฮะ
ส่วนการให้ขนมจีนฟรีเนี่ย อันนี้คือน้ำใจแบบคลาสสิกเลยค่ะ มันแสดงถึงบรรยากาศบางอย่างในชุมชนนั้น ที่คนอาจจะยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอยู่ แม้จะเป็นคนแปลกหน้าก็ตาม
โหดีจัง
ค่ะ มันทำให้เราพอจะเห็นภาพความสัมพันธ์ของผู้คนในซอยสวนสยาม 16 ได้ชัดเจนขึ้นมานิดนึงเลย
ก็ลองเทียบกับบันทึกของหมีน้อยที่บอกแค่ว่าไปกินอะไรมา ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องราคา หรือว่าเจอใครอะไรแบบพี่เสือ ก็เห็นความต่างในการจดเหมือนกันนะครับ
ก็อาจจะสะท้อนความสนใจส่วนตัว หรือว่าเป้าหมายในการจดบันทึกในวันนั้นๆต่างกันค่ะ พี่เสืออาจจะโฟกัสเรื่องการค้นพบสิ่งใหม่ๆ กับเรื่องค่าใช้จ่าย ส่วนหมีน้อยอาจจะแค่บันทึกกิจกรรมเฉยๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของบันทึกส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ
โอเค งั้นเราลองมาสรุปสิ่งที่เราพอจะขุดค้นได้จากบันทึกนี้กันหน่อยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
เราเห็นภาพชีวิตประจำวันที่มันผสมผสานกันนะ ระหว่างความสะดวกสบายแบบใหม่ๆ ใช้แอปสั่งของกับการได้สัมผัสชีวิตท้องถิ่นจริง ๆ จัง
ค่ะ แล้วก็การใส่ใจในรายละเอียดเรื่องราคาเล็กๆ น้อยๆ อย่างเรื่องไข่ดาว 6 บาท ที่มันสะท้อนอะไรได้มากกว่าแค่คำว่า ถูก
ๆ ใช่ๆแล้วก็เรื่องปฏิสัมพันธ์ การขอเบอร์การได้รับน้ำใจฟรีๆ ที่มันแสดงถึงบรรยากาศในชุมชนนั้น
เพราะฉะนั้นบันทึกสั้นๆ นี้เลยเป็นเหมือนภาพตัดขนาดย่อมที่ให้ข้อมูลเชิงลึกได้น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ มันแสดงถึงการตัดสินใจเลือกบริโภค การใช้ชีวิต แล้วก็การเชื่อมโยงกับผู้คนรอบตัวในพื้นที่หนึ่งๆ
อืม
ซึ่งภาพแบบนี้มันอาจจะสะท้อนภาพใหญ่ของสังคมเมืองในหลาย ๆ ที่ด้วยซ้ำไปนะคะ
เออ น่าคิดตามจริง ๆ ครับ ในยุคที่อะไรๆมันก็ดูเร็วไปหมดเลยเนาะ เราพึ่งพาเทคโนโลยีกันมากขึ้นเรื่อยๆ การที่เราสังเกตเห็นความต่างของราคาไข่ดาวแค่ไม่กี่บาท หรือการได้รับน้ำใจเล็ก ๆ น้อยๆ จากคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย มันกำลังย้ำเตือนถึงคุณค่าอะไรบางอย่างที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไปในชีวิตประจำวันหรือเปล่าครับ
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าความแตกต่างของราคาไข่ดาวแค่ 4 บาทนั้นนะคะ มันกำลังบอกใบ้ถึงระบบเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่น ที่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนแล้วก็มีพลวัตมีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยก็ได้นะคะ
โห ลึกซึ้งครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อได้อย่างดีเลย